สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แอนสิพามากินตำบักทั่วแล้วก็ จ่มไปนำจ้าสำหรับคนที่เขามาติดตามเฮาแล้วเฮา ขับไป ติดตามเขา มื้อหนึ่งสองมื้อเขาก็ ยกเลิกการติดตามของเฮาบ่น่ารักจ้าไปกินกันเด้อพี่น้องกินไปจ่มไปคลิปนี้ <laughs> ให้มันใกล้ๆก่อน เห็นบ่ เยี่ยมเลยบ่เนาะ <laughs> เอามาสิเฮีย มาเด้อพี่น้องเด้อแคบหมูก็ทอดแล้ววังหันจ้า อืม กรอบ มันนี่มันค่ำแล้วก็เลยบ่อัน เอาอัน กินเจนไหมพี่น้อง ลดความอ้วนเนี่ยจักหน่อยสินะกินแต่เส้นน้องพี่น้อง ลดแป้ง อืม นวดนวดนวดปลาแดกจักหน่อย ใส่ถั่วงอกนะพี่น้อง กินได้แต่บักทั่วพี่น้อง กินได้แต่บักทั่วพี่น้องเบิ่งกันแหละเพราะว่ามันมีแต่บักทั่ว อ้าวกรอบได้ดีจ้ะ อืม ขณะนี้เวลาสามทุ่มพี่น้อง <laughs> ทอดไก่ให้ลูกชาย กินก็บ่หลายดอกลูกพี่น้อง อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มะเขือดกดกแก่ทำเนี่ย กรอบดีน้ำอยู่จ้ะ ยังไม่ได้สิอันถ่ายวิดีโอลงให้เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้ำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เบิ่งไปนำกันม่วนๆพี่น้อง บ่มีวิชาการบ่มีอะไรทั้งสิ้น อืมแซ่บอีหลี แซ่บก็บักเขือเปาะอัน มะเขือเปาะอันทั่วไปไหมล่ะ บ่ฮู้ว่าเอิ้นพันธุ์อิหยัง มันอาจจะผสมเพราะว่าอั่น ผสมเรื่อยๆมาจั่งซี้แหมจ้ะเมล็ดพันธุ์จั่งซี้นะ บางเทื่อปลูกใกล้กันจั่งซี้ผสมเกสรมาแล้วก็ผึ้งผสมเกสรเนาะจ้ะเนาะมันก็ผสมมาเรื่อยๆก็บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยัง แต่กรอบ หวาน บ่ค่อยหืนปานใดจ้ะ แซ่บหวานดีคือหยัง อืม แซ่บ ลองเอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งแคบหมูเอาไปเฮ็ดขายก็ได้เลยจ้ะ หิวเติบเด้อพี่น้องวันนี้หิวหิว มันฮ้อนมันทอดแล้ว เข้าสู่โหมดใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันเย็นคักแล้วไหมอ่ะ ยามมื้อคืน แต่มีขนาดยามกลางวันก็ยังถ้ามีลมมาจั่งซี้มันก็ยังอากาศเย็นอยู่เดะจ้ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว บ่อยากให้พ้อหน้าร้อนหน้าหนาวเลย บ่ม่วนคือหน้าร้อนพี่น้อง หน้าร้อนมีแนวเฮ็ดหลาย มักปลูกผักก็จ้องแต่สิปลูกผักเดะพี่น้อง อืมคือมาหวานแท้วะ บักเขือพันธุ์นี่นะ พันธุ์ผสมเนาะตั้งชื่อให้พันธุ์ผสม อืม เนาะ มาร์คเอาทอดไก่อีกไหมลูก อิ่มแล้วเหรอ ครับผม
กินแล้ว
เผื่อเผื่อไม่ได้ใส่ใส่แต่กางเกง <laughs> คนจะเห็นคนจะเห็นไม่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  ไม่ได้ใส่กางเกงอ่ะใส่กางเกงได้บ่แม่นว่าบ่ได้ใส่แต่กางเกง ให้เพิ่นกินอันแอปเปิลไปก่อนหน้านั้นแล้วเพิ่นเลยบ่ค่อยหิว อืม แซ่บ แซ่บก็บัก <laughs> แซ่บก็บักเขือเปาะ แซ่บก็บักเขือตอแหล มันกึ่งๆกันไหมพี่น้อง พันธุ์นี่ลงตัวมากเลยอ่ะ กรอบ หวาน กินบ่ค่อยแห้งปานใดอ่ะกินบ่แบบ หืนคักๆจังซี้น่ะ อืม ถ้าพี่น้องบ่ย้านพี่น้องอั่น ขี้คร้านเบิ่ง เอาสิกินพู้นแหล้วนั่งกินแบบ สบายเป็นครึ่งชั่วโมงพู้นแหล้วเวลากินเนาะจ้ะเนาะกินตำบักหุ่งตามประสา บ้านเรากินไปเรื่อยๆนั่งคุยไปเรื่อยๆเห็นไหมจ้ะ เอาอย่าโดนหลาย แล้วก็มัน พี่น้องก็สิขี้คร้านเบิ่ง ก็เวลาปรับให้มันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกดอันติดตามมาแล้ว เฮาไปกดติดตาม ขึ้นจังซี่ก็อย่าลอยอันยกเลิกหลายจ้ามันมันบ่แม่นแนวเฮ็ดเด้พี่น้องมันบ่มันบ่น่ารัก เฮาสิมาเฮ็ดหยังเพื่อเพื่อเอาแค่ ซับสไครบ์ จังซี่บ่จ้าเพื่อกดติดตามจังซี่บ่ถ้าเฮามีเฮ็ดนิสัยจังซี่กับผู้อื่นน่ะผู้อื่นเขาก็บ่ติดตามเฮาเด้พี่น้อง แอนเฮ็ด YouTube มานี่แอนเฮ็ดให้คนที่เขาอยากเบิ่งเฮาโตเฮาเนี่ยอีหลีเด้จ้ะ บ่แม่นว่าเขามา แล้วเพื่อต้องการ ให้เฮาไปกดติดตามกลับจังซี้บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดแล้วก็ลบเฮาถิ้มจังซี้นะแล้วก็ยกเลิกเฮาบ่ได้ติดตามเฮาจังซี้บ่ต้องเฮ็ดพี่น้อง อย่าเฮ็ดนิสัยแบบจังซี้จ้ะ มันบ่น่ารัก อีกอย่างการทำ YouTube เด้อจ้าเด้อ คนที่ตั้งเป้าไว้จั่งซี้ คิดว่าสิไปแลก sub กับคนนั้นคนนี้ เพื่อให้เขาติดตามกลับบ่ต้องเฮ็ดดอกพี่น้อง จุดประสงค์ของเราคือเฮ็ดคลิปออกมา เราเฮ็ดอิหยัง เรามีคอนเทนต์อิหยังในชีวิตของของเรา เราที่จะเสนอให้คนที่เบิ่ง คนจะเบิ่งเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เบิ่งจ้า แต่ว่าอย่าเข้าไปเฮ็ด เข้าไปกด subscribe คนอื่น แล้วก็ที่หน้าที่เขากลับไปกด subscribe เจ้าของคืน บัดนี้มื้อสองมื้อมากดยกเลิกติดตาม บ่ต้องเฮ็ดพี่น้อง นิสัยนิสัยบ่ดีบ่น่ารักอีหลีบ่อยากให้ บ่อยากแนะนำให้เป็นการแลก sub อยากให้เฮ็ดวิดีโอออกมา เพื่อที่จะแบบว่าให้มีคนเบิ่งเฮาโดยที่เป็นโตของโตเฮา บ่ต้องอัน เดี๋ยวแอนสิอั่นมาเว้าสู่ฟังว่าเฮ็ดคลิปวิดีโอบางคนเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ได้นั่นแต่ของก็บ่ได้เก่งหรอกจ้ะแต่ว่าก็อยากมาแชร์ประสบการณ์เจ้าของ ว่าเฮ็ดจั่งใด ที่หลักๆก็คือสร้างคอนเทนต์น่ะที่เป็นตัวตนของเจ้าของดีที่สุด แล้วก็ เฮาบ่ต้องไปตั๋วผู้อื่นมาเพื่อที่จะแลก sub หรืออิหยังจั่งใด เพราะว่าอั่น เฮาก็บ่ต้องต้องการจั่งซั้นคนจะเบิ่งเฮาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เบิ่งจ้ะสร้างคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ของเจ้าของของเจ้าของน่ะออกมาให้ดีก็พอแล้วจ้ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างคอนเทนต์แล้วปึ๊บเรื่องภาพเรื่องเสียง ในวิดีโอนั้นน่ะเฮาได้อิหยังแหน่อิหยังจั่งซี้แหมจ้ะเฮาก็ต้องคิดเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาบ่คิดเด้ หยุดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่จะกดเข้ามาแล้วเพื่อแบบว่าแลก sub แล้วก็ พอแอนกลับไปกดแล้วก็กดออก ยกเลิกติดตามแอนบ่ต้องเฮ็ดเด้อจ้ะเราบ่ต้องเข้ามานำถ้าที่จะหวังอัน ที่จะหวังแค่ subscribe เด้อจ้ะเด้อบ่ต้องเพราะว่าแอนจุดประสงค์ของแอนเลยแอนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาคืออยากให้คนที่เขาติดตามเบิ่งเฮาอีหลี เข้าใจบ่จ้ะบ่ต้องอัน ไปแสวงหาดอกว่าอันไปติดตามคนนั้นคนนี้มันก็แม่นอยู่ใจแลกใจตรงนี้ก็คือใจแลกใจอีหลี แต่คนที่นิสัยบ่ดีก็คือ กดเลิกติดตามเขาทั้งๆที่เจ้าของอ่ะมาติดตามเขาก่อน บ่น่ารักอย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ การเฮ็ด YouTube เนี่ย เฮาต้อง แสดงตัวตนของเฮาออกไป ตัวของเฮาเขาสิติดตามของเฮาเอง ฝากไว้ให้คิดส่ำนี้ล่ะจ้าสำหรับคนที่จะเข้ามาแลก subscribe นี่แอนบ่สนับสนุนเนาะ มันมันบ่น่ารักอีหลีอย่าพากันเฮ็ดจ้ะพยายามคิดคอนเทนต์ของเจ้าของอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวสิมาเว้าอีกคลิปต่อไปดีกว่าพี่น้องคลิปนี้ก็มาคิดกินแล้วก็เก็บบักแตงเก็บอีหยังถ่าย ผักให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะแต่บ่มักอีหลีแอนบ่มักคนที่เข้ามาแล้วแบบจั่งซี้ มันมันบ่ตาฮักพี่น้องอย่าเฮ็ดเถาะ คุณทุนเลิกคุณเลิกอันกด subscribe คนอื่นไปก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเขาสิเสียความรู้สึก เฮ็ดจั่งใดคุณเฮ็ดจักปีสองปีสามปี คุณก็บ่ได้ยอดคนติดตามแล้วก็บ่สิบ่ได้ชั่วโมง ที่สำคัญคือชั่วโมงนี่หายากนะจ๊ะนะ คน subscribe นี่ คุณไปแลกมาจั่งซี้ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าสิไปแลก subscribe เขาบ่ได้เบิ่งคุณจบ คุณจบคลิปวิดีโอเลยล่ะ เขาก็แค่เข้าไปกดคอมเมนต์ของคุณ เขาบ่ได้เบิ่งเขาคุณสิบ่ได้แม้ประมาณหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป ในการที่เขาเข้าไปคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะจ๊ะ บางคนนะจ๊ะเด้อ บางคนที่แอนพูด เลิกทำนิสัยจั่งซี้ซะสร้างคอนเทนต์ออกมา ให้มันดูดี คนจะเบิ่งเขาติดตามจั่งใดเขาก็เบิ่งพี่น้อง จริงอยู่เฮาว่าแม่นดาราเฮาแม่นซูเปอร์สตาร์เฮาก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยเฮาก็ต้องคิดไอเดียหาคอนเทนต์ออกมาจักหน่อย บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดไปซะแต่สิเฮ็ดเด้พี่น้อง คนเขาเข้ามาเบิ่งเฮาเขาก็อยากรู้ว่าเออคลิปนี้ได้อิหยัง มันก็แล้วแต่คอนเทนต์ของแต่ละคนมันก็แบ่งออกไปอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ฝากเตือนไว้ด้เด้อ อย่าเฮ็ด อย่าคิดสิแลกแลก subscribe กันแลกอิหยังกันบ่ต้องแลกพี่น้อง มันสิมีคนถ้าคนสิเบิ่งเฮาเขาก็เบิ่งเว้าคำหยาบเว้าคำใดก็มีจ้ะพี่น้อง คนเขาสิเบิ่งเฮาจั่งใดเขาก็เบิ่งหนูอันกับแอนฝากไว้คิดส่ำนี้ล่ะ สำหรับคนที่คิดว่าสิเข้ามาแลก sub พอเฮากดกลับคืนแล้ว แล้วก็อัน กดยกเลิกเฮาอีกภายในมื้อสองมื้อหรืออาจจะสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงเพราะว่าเฮาบ่ได้อันกดตรงนั้น บ่ต้องเฮ็ดนิสัยจั่งซี้จ้ะ คลิปนี้ <laughs> ก็สำหรับมาจ่มเนาะพี่น้องบางเทื่อเฮาก็เฮาก็บ่อยากให้ทุกคนเฮ็ดจั่งซี้หรอกจ้ะ บ่อยากจ่มบ่อยากว่าให้กันคือกัน เพราะว่า ต่างคนต่างที่จะพยายามสร้างช่องเจ้าของขึ้นมาให้มันผ่านโปรผ่าน กฎเกณฑ์ของ YouTube เนาะจ้ะเนาะเฮาก็ตั้งใจเฮ็ดเอาพี่น้อง เฮ็ดด้วยตัวเจ้าของจ้ะสร้างด้วยคอนเทนต์เจ้าของภูมิใจเด้พี่น้อง มันภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเด้อ เฮ็ดเองเว้าเอง เออเอง ทุกอย่าง คิดหาเองจ้ะเอาสิ่งรอบๆตัวเจ้าของนั่นล่ะจ้ะเฮาถนัดอิหยัง แรกๆแอนก็เขินเด้พี่น้องเขินเขินจักสิเว้าอิหยังเว้าไทยสิเว้าไทยก็สิย้านตกลาวตกอีสานพี่น้องเว้าซื่อซะลิ้นแข็ง ก็เข้าใจมือใหม่ตรงนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก แต่ช่าง บ่มักบ่น่ารักสำหรับคนที่เขามาติดตามแล้วก็เฮาไปติดตามกลับ แล้วก็ ยกเลิกกดติดตามเฮา อย่าเฮ็ดมันบ่ตาฮักจ้ะ มื้อนี้แอนก็พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวแอนสิมาแชร์ประสบการณ์เด้อพี่น้องเด้อแบบบ้านๆนี่ล่ะเว้าแบบบ้านๆเว้าแบบเข้าใจง่ายๆบ่ต้องมีภาษาสวยหรูเพราะว่าเฮาแบบ เว้ากันคำเว้าแบบเข้าใจกันได้ง่ายๆจ้ะ คลิปนี้แอนก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยคิดพ้อได้มันก็เลยแบบว่า มีความระแคะระคายจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็เฮาก็บ่ได้สนใจดอก เพราะว่าเฮาเฮ็ดอัน YouTube มาก็สำหรับคนที่อยากเบิ่งและตัวตนของเฮาอีหลี เขาก็สิเข้ามาเองพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ แอนฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดโอ้ยเว้าจนเว้าบ่ถูกแล้วพี่น้องบางเทื่อมันก็ปีดขึ้นมาเดะบ่น่าสิเฮ็ดกับเฮาจั่งซี้พอแล้วคลิปนี้พอแล้วล่ะจ้า จ่มจ่มหลาย อันฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าช่วงนี้ก็จะกินกินตำบักถั่วแหละเก็บพกเก็บผักไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวช่วงใดถ้ามีสูตรอาหารอะไรดีดีๆเฮ็ดแล้วแซ่บจั่งซี้แอนก็จะเอามาลงให้อีกเด้อจ้าเด้อหน้าหนาวก็จะเน้นเป็นแบบสูตรอาหารพี่น้องที่เฮ็ดแล้วมันแซ่บมัน มันลงโตมันอร่อยจั่งซี้แหมสามารถเอาไปเฮ็ดขายได้จั่งซี้นะ เพราะว่าแอนก็บ่ได้แบบว่ามาเฮ็ดแบบว่า อันแบบว่าลวกๆเด้พี่น้องเราก็ต้องเฮ็ดก่อนเราถึงจะรู้เราถึงจะตอบคนคนได้แหมพี่น้องบ่แม่นว่าเราไปก๊อบสูตรเขามาแล้วเราบ่เฮ็ด บางเทื่อน่ะ สูตรน่ะมัน สูตรมันมีทั่วไปแหละพี่น้องมันบ่สู้กับเราลงมือทำเอง แล้วเราก็เอามาเฮ็ดเองเฮ็ดจนรู้สึกว่าเออมันแซ่บมันมีขั้นตอนมันเฮ็ดจั่งใดเราก็สิเอามาแชร์จั่งซี้นะจ้ะ ไปแล้วจ้า ไปอีหลี จ่มอีหลีมื้อนี้ปีดอีหลีพี่น้องบ่บ่น่ารัก ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้าเด้อสวัสดีจ้า